คณะครุศาสตรดุษฎีบัณฑิตบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ยินดีต้อนรับนักศึกษารุ่นที่ สิบแปด สู่การเป็นนักบริหารมืออาชีพ ขอแนะนำอาจารย์ประจำสาขาวิชาและนักศึกษารุ่นที่ สิบเจ็ด ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมานอัศวภูมิ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นเรศขันธรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชวนคิดมเสนะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พงษ์ธรสิงห์พันธ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไพวันโคตตะ อาจารย์ดอกเตอร์สมฤทัยเตาจันทร์ อาจารย์ดอกเตอร์ปัญญาตีเลิศพจน์กุล นักศึกษารุ่นที่ สิบเจ็ด นายคำล่า คำเมืองคุณ นายพรชัย นันทรังสี ชลิตา จูมศรีมา นายทีวิน มณีภาค นายนราชัย ชูรัตน์ นายอดินันท์ แก้วนิน นางสาวแคทริยา ภูผาสิทธิ์ นางจันเพ็ญ พันพรหม นางดาวเรือง สู่แสน นางธนาภา ชวีรักษ์ นางสาวพลอยธนิตา หิมชนพกุล นางสาวพัสสิตา วิโรจน์ไพศาลกุล นางสาวพิธดาพัฒน์ช่วงโชติ นางสาว Pithchayasinee Janyapaibul นางสาวภัทธิราปทุมมา ซิสเตอร์รัตนาพันวิไล และซิสเตอร์สมัยพรสุรเสน